สวัสดีครับ และนี่คือ Happy Nucha เรื่องสิวเรื่องบ้านๆวันนี้นุชาก็จะมาสอนวิธีการทาครีม ทายารักษาสิว ซึ่งนุชาทายังไงหลายๆคนถามมันก็ ก็บีบเล็กน้อย ก็เนื้อครีมประมาณนี้เห็นไหมครับ ก็ไม่ต้องมากก็คือ warm warm ครีมบนฝ่ามือเบาๆแล้วก็รีบทาไปเลยทาบนใบหน้าเบาๆ บนจมูกแล้วก็ ตกลงไปเบาๆให้ทั่ว ก็เนื้อครีมมันก็จะทั่วหน้าพอดีครับ ไม่ต้องใช้นิ้วสัมผัสหรือว่า สัมผัสลงบนใบหน้าโดยตรงเพราะว่าการใช้ ฝ่ามือเนี่ยนุชาได้ปรึกษาคุณหมอทางแพทย์ผิวหนังเนี่ยเขาแนะนำว่าทำวิธีนี้จะช่วยลด อาการระคายเคืองหลังล้างหน้าได้ ก็คือเมื่อนุชาใช้วิธีเนี้ยประมาณสองเดือน เมื่อก่อนเนี่ยนุชาหลังล้างหน้าใช่ไหมมันจะเกิดผิวแบบแดงก่ำแล้วก็มีสิวอักเสบขึ้นหลังล้างหน้าทันทีเนี่ยแต่พอปรากฏว่าใช้วิธีการทาครีมหรือว่า ใช้ยารักษาสิวโดยการวอร์มครีมบนฝ่ามือก่อนจะช่วยลดการระคายเคืองจากการใช้ยาได้มากเลยทีเดียวหรือว่าไม่เกิดการระคายเคืองเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่ปริมาณการใช้ยาหรือว่าใช้ครีมของคุณด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นยารักษาสิวหรือว่า ยาละลายสิวหรือว่าครีมบำรุงก็นุชาแนะนำให้ทาแบบนี้ดีกว่าจะทำให้สิวเนี่ย หายเร็วขึ้นแล้วก็ลดการระคายเคืองของผิวของผิวหน้าก็คือ ไม่ต้องกลัวว่ามันไม่มันไม่ทั่วเนาะก็คือมันทั่วแน่นอนนุชายืนยัน การวิธีทำอย่างเงี้ยนอกจากทำให้หน้าไม่ระคายเคือง ก็จะทำให้ผิวเนี่ย ได้รับครีมแบบทั่วถึงด้วยแล้วก็ไม่ได้รับมากเกินไปก็คือแบบพอดีก็คือวันนี้นุชาก็มานำเสนอแล้วก็มาสอนแค่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ